สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เห็นชื่อคลิปแล้วใช่ไหมเราจะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะคงจะคุ้นๆกันสำหรับ Mistine The Peak ตัวนี้นะคะนี่งานคิ้วค่ะเพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า แก้วเป็นคนมีคิ้วทุกคนก็อาจจะแบบว่าเออนี่นี่คือไม่ได้เขียนแล้วใช่ไหมอันนี้คือคิ้วแบบว่าโลนๆกำลังจะมาเขียนให้ดูในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะแก้วจะออกไปถ่ายงานข้างนอกพอดีนะคะก็เลยแบบคิดขึ้นได้ว่าต้องการพิสูจน์ตัวนี้ว่ามันจะอยู่ทนทั้งวันไหมให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าควรไปโดนหรือเปล่านะอันนี้แก้วซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะที่พันทิพย์งามวงวานนะคะก็คือร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปแหละซื้อมาเป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะคือสีน้ำตาลเข้มเลยเขาก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะคะเบอร์สามก็จะอ่อนสุดตอนนี้ผมแก้วมีสีเข้มนะคะก็เลยใช้เบอร์หนึ่ง เก้าโมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาพิสูจน์กันทั้งวันเพราะวันนี้น่าจะถ่ายงานทั้งวันเลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่นี่นี่เขาก็จะมีแบบตัวดินสอเขียนคิ้วมาให้ ดูความยาวนะคะเสียวหักมากว้าเก็บเถอะเดี๋ยวหักขนาดก็ค่อนข้างแบบใหญ่กว่าดินสอเขียนคิ้วทั่วไปนะข้างหลังก็จะเป็นแบบมาสคาร่าคิ้วเป็น เป็นหัวแปรงแปลกๆนี่เป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ ก็สีมันดูอ่อนๆยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองสวอตดูว่ามันติดไหมเออ เขียนง่ายนะคะหัวไม่ได้แข็งมากก็จะถมช่วงที่แบบว่า โล่งๆอยู่พอวาดวาดไปแล้วมันเหมือนแบบ เกลี่ยคิ้วเราให้แนบไปเลย เขียนง่ายมากนะแล้วก็สีออกง่ายด้วยนะคะก็สีน้ำตาลเข้มก็ไม่ได้เข้มมากไม่ถึงกับแบบ เข้มสีดำ แก้วก็อาจจะแบบคิ้วใหญ่ เล็กน้อยเพราะว่ามันเพลินนะหัวมันนิ่มมากๆนะคะแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะด้ามจับแก้วคิดว่าด้ามจับมันใหญ่ไปกว่าดินสอเขียนคิ้วที่แบบเคยใช้เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันเลยเพราะตอนนี้แก้วสายแล้ว แต่พอเกลี่ยไปแล้วขนคิ้วแก้วคือแบบแนบไปกับคิ้วเลยอะแนบเลย คิดว่าเขียนเสร็จแล้วก็โอเคนะคะแบบคิ้วก็คมเข้มแล้วก็เป๊ะปังอลังเวอร์กลับมาอัปเดตนะคะขอไปทำผมแล้วก็ไปข้างนอกก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ คิ้วเราก็ยังอยู่นะจ๊ะ เออ เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นุ่มๆอยู่กับสาวๆ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะหกโมงเย็นแล้วนะคะสำหรับคิ้วของเราก็ยังเป๊ะปังเวอร์อยู่นะ คือแบบว่าเออใช้ได้โอเคอยู่นะคะสำหรับ Mistine The Peak อันนี้นะคะ แก้วให้สามผ่านไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ใช้ได้จริงแล้วก็มาสคาร่าก็ใช้ได้ด้วยบางอันเงี้ยมาสคาร่ามันจะเหนียวเหนียวเนอะเนอะปัดแล้วขนตาไม่เอ้ยขนคิ้วนะคะ ไม่ใช่ขนตา ขนคิ้วไม่เรียงสวยนะ สรุปสั้นๆคือให้สามผ่านเลยมีข้อติเล็กน้อยนั่นก็คือสีของเขานะคะ คืออันนี้คือน้ำตาลเข้มแล้ว แต่ทุกคนอาจจะดูว่า ผมแก้วมันยังเข้มกว่านะ แก้วอยากได้ที่มันเข้มกว่านี้นิดนึง สีเขาก็มีสามเบอร์ แต่เบอร์เนี้ยคือเข้มสุดแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ใครที่แบบผมดำแล้วอยากได้คิ้วดำด้วยนะ อาจจะแบบไม่ถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มันเข้มสุดแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ไม่อินเท่าไหร่ก็คือความความตุ้ยนุ้ยของมัน ถึงแก้วจะเป็นคนตุ้ยนุ้ยนะคะ แต่แบบว่าอันนี้ก็แบบมีความใหญ่ใหญ่ตรงเนี้ย แต่ว่าบางคนก็อาจจะถนัดมือบางคนก็อาจจะแบบเออชอบก็ได้ แต่แก้วก็รู้สึกว่าเออชอบใช้แบบเออที่เขียนคิ้วแบบเรียวๆมากกว่าแบบเออให้ให้นางไปเถอะแล้วนางก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็มาในสองอย่างเราไม่ต้องซื้อแยกด้วยแล้วก็ร้อยสี่สิบบาทนะคะ ให้นะให้ไปให้ไป วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวแก้วจะรีบไปตัดแล้วก็ลงวันนี้เลยนะคะ รีบมากนะคะ คุยกันได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ได้นะจ๊ะ ก็มาเมาท์มอยกันได้ก็ได้นะ อยากให้พูดถึงอะไรหรือว่าใครเคยลองใช้ตัวนี้แล้วก็คอมเมนต์แชร์เพื่อนๆได้นะจ๊ะ เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า คุณแม่รักมากเลยค่ะ